วัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ เจ็ด อันดับมือถือสเปคสุดแรงครับ ลดราคาเนี่ยน่าซื้อมากๆเลยนะครับ คุ้มที่สุดแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหามือถือที่ลดราคาอยู่และก็ต้องการที่สเปคแรงด้วยเนี่ย คลิปนี้ถือว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างครับ ไปกันเลยครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ Redmi Note สิบสี่ นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างขายดีและก็น่าสนใจมากๆเลยจากแบรนด์ของ Xiaomi นั่นเองครับ คือรุ่นนี้เนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือจะเป็นเรื่องของตัวราคานะครับที่ค่อนข้างจับต้องได้ง่ายนะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกเลยแหละนะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน ปลายๆนะครับ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน ห้าพัน นะครับ ก็ถือว่าราคาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวสเปคเนี่ยที่ค่อนข้างคุ้มกับราคามากๆครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดรุ่นนี้ไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาให้นะครับ และตัว Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ แต่ก็น่าจะสามารถอัปเดตเป็น สิบห้า ได้นะครับ ส่วน ซี พี ยู จะเป็นตัว Helio จี เก้าสิบเก้า Ultra เลยนะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในความจำ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เลยครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังเนี่ยจะให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ บวก สอง ล้านพิกเซล แล้วก็อีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมเลยครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดก็อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ สี่พัน ปลายๆประมาณนี้ครับ อันดับที่ หก ครับ Infinix Note ห้าสิบ เอส นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางแบรนด์ Infinix นั่นเองนะครับ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองครับ คือรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของราคาเนี่ยแค่ราคาเปิดตัวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ เพราะว่าสเปคเนี่ยให้มาแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวนะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ แต่ว่าราคาที่ลดลงมาเนี่ยก็จะลดลงมานิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็ราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ก็ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้สำหรับราคานี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เลยนั่นเองครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบห้า แล้วนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นตัว Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Ultra นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำนะครับก็จะให้ แรม มา แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ กล้องหลังเนี่ยจะให้มาที่ สอง เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุมาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนั่นเองครับ อันดับที่ ห้า ครับ Oppo Reno สิบสอง ห้าจี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจเลยจากแบรนด์ของ Oppo นั่นเองนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยนะครับถ้าถามในเรื่องของตัวราคาเนี่ยลดลงเยอะไหมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับ คือราคารุ่นนี้นะครับเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆประมาณนี้เลยนะครับก็จะถามว่าในเรื่องของตัวความคุ้มค่าเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยกว่าตัวใหม่นะ อันนี้คือส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate นี่ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android เนี่ยก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ แต่ก็สามารถอัปเดตเป็น สิบห้า ได้นั่นเองครับและ ซี พี ยู นะครับจะเป็นตัว Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy ครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ ก็ในส่วนของหน่วยความจำนะครับ ก็จะให้แรมมาที่ สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็จะให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน แล้วก็อีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ แปดสิบ วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆประมาณนี้เลยนั่นเองครับ อันดับที่ สี่ ครับ Redmi Note สิบสาม Pro Plus นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าห้ามพลาดเลยนะครับคือรุ่นนี้นะครับผมราคาก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน ปลายๆเท่านั้นแล้วนะครับ ก็ราคานี้ผมว่าคุ้มค่ามากๆเลยด้วยนะครับ เพราะว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเองเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยรุ่นนี้นะครับ ใครที่ต้องการมือถือที่งบประมาณสัก แปดเก้าพัน นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำเลยนั่นเองครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หก จุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ จะเป็นแบบ AMOLED ครับ ส่วนอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สิบสาม แต่ก็สามารถอัปเดตเป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว ซี พี ยู จะเป็น Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Ultra นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เลยครับ ส่วนตัวหน่วยความจำนะครับ ก็จะให้แรมมาที่ แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ กล้องหลังให้มา สาม เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็การชาร์จไวเนี่ยก็จะรองรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ ก็ถือว่าชาร์จเร็วมากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ส่วนราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ประมาณสัก แปดพัน ปลายๆนะครับ อันดับที่ สาม ครับ Honor สองร้อย Pro นั่นเองครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นสเปคแรงมากๆเลยนะครับ จากแบรนด์ของ Honor นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยนะครับ สเปคเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างดุดันมากๆนะครับ กับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ กับราคาแค่นี้ สเปคประมาณนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ส่วนราคาที่เปิดตัวรุ่นนี้นะครับ แรกๆเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าลดลงมานิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าลดลงมานะครับ ก็โดยรวมนะครับ ถ้าเกิดว่ามองภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยสำหรับราคานี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้เช่นเคยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ โอ แอล อี ดี มาให้นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ Android จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน สิบสี่ นะครับ แต่ก็สามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ ส่วน ซี พี ยู จะเป็นตัว Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เลยครับ ส่วนในเรื่องของตัวหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็จะให้มาที่ สาม เลนส์นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก ห้าสิบ ล้าน แล้วก็อีก สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองครับ การถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะเป็นกล้องคู่นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุมาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ หนึ่งร้อย วัตต์เลยครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สอง ครับ Meizu ยี่สิบเอ็ด ห้าจี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคให้มาแรงมากๆนะครับ ก็อยู่ใน segment ระดับเรือธงเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ Meizu นะครับ ก็บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะครับ ก็แบรนด์ Meizu เนี่ยก็ที่จริงมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมาทำตลาดในไทยนั่นเองครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ โดยรวมถือว่าดีเลยนะครับ ทั้งราคาและก็สเปคนะครับ คือราคารุ่นนี้นะครับ ตอนที่ขายแรกๆเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ราคานี้ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพในขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับ จอก็จะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ Android จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสาม นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เลยครับ ส่วนในเรื่องของตัวหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะให้แรมมาที่ สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับ จะให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล บวก สิบสาม ล้าน แล้วก็อีก ห้า ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ แปด เค ที่ สามสิบ เฟรมเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ แปดสิบ วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ อันดับที่หนึ่งครับ Xiaomi สิบสี่ ห้าจี นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเรือธงของทางแบรนด์ Xiaomi ที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคาเนี่ยก็ถือว่าลดลงมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับราคาตอนนี้นะครับ คือราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยก็มีให้เห็นนะครับอยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ ประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สเปคก็ถือว่าให้มาแรงอยู่แล้วนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเรือธงเนี่ยก็แน่นอนว่าสเปคเนี่ยจัดเต็มมาให้นะครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับห้ามพลาดเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้เช่นเคยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดสามหก นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี มาให้นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ Android เนี่ยก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ แต่ก็สามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ สิบห้า สิบหก ได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นตัว Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ ในความจำนะครับ ตัวนี้ก็จะให้แรมมาที่ สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มาให้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังก็จะให้มาที่ สาม เลนส์ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลนส์เลยนะครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ แปด เค ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ สี่พันหกร้อยสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ เก้าสิบ วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่ช่องแนะนำมือถือที่บอกสเปคแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนักนะครับใครที่ต้องการเจาะลึกในเรื่องของตัวสเปคแล้วก็การใช้งานมือถือต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องหาช่องรีวิวมือถือโดยเฉพาะนะครับก็มีหลายช่องหลากหลายช่องเลยบน YouTube นะครับก็สามารถหาดูกันได้นะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็สวัสดีครับ